สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าบรรยากาศที่สดใส เอาวันนี้พบกับช่องศิษย์วัดศรีทรายทอง วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจที่ยิ่งใหญ่เหนือสิ่งอื่นใด นั่นก็คือเป็นผู้ช่วยนักบินนั่นเองครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปบินรอบหมู่บ้าน บินทบาท มาด้วยกัน พระก็สองรูปครับพระ ส่วนพระอาจารย์ไปอีกทางหนึ่ง หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านเล็กๆ เรียกว่าบ้านทรายทอง มีอยู่ด้วยกันประมาณ ห้าสิบหกสิบ หลังคาเรือนครับ เดี๋ยวไปชมกันว่าวันนี้จะมีคนมาใส่บาตรกันเยอะไหม ไปกันครับไปเอาบุญด้วยกันครับวันนี้
จับจับใส่
มาถึงชาวบ้านเขาก็ออกมารอใส่บาตรกันครับ
จับ โอ้ยลูก
พอใส่เสร็จแล้วก็
นี่นี่นี่อันนี้
รับศีลรับพรไปเลยครับ บางคนก็หยาดน้ำด้วยก็เตรียมน้ำเตรียมอะไรหยาดด้วย
จับมือยายจับแขนยายไว้
อายัญจะโกตากินาเตนะสังฆเมโสปฏิติตาติกาลตังอิตายสัตตนาสุอุปกาปติโสยติธัมโมตายานิตาติโตเปตานะปุจาสกตาอุณาระปารัญจติกุณามานุปตินาตุเมปุญญาปตุตังนาปะกันติ
สาธุก่อนสิไหว้ด้วยเวลาพระนั้นน่ะต้องไหว้หนูอ่ะ ไม่ไหว้ได้ไง สาธุยัง
ซื้อเองครับ มันหนัก เนี่ยซื้อเองมันหนัก
ที่เองมันหนัก
อืม
เบาไป นะ หนัก
อืม
อายัญญาโค อายัญญาโกตากินาตินาสังฆเมโสปฏิติตาติกาลตังอิทายสัตตนาสุอุปกปติโสยติธัมโมตายานิตาติโตเปตานะปุจาสกตาอุราระปารัญจภิกขุนามานุปตินาตุเมปุญญังปสุตังนาปะกันติ อายัญญาโกตากินาเตนะสังฆเมโสปฏิติตาติกาลตังอิทายสัตตนาสุอุปกาปติโสยติธัมโมตายานิตาติโตเปตานะปุจาสกตาอุราระปารัญจภิกขุนามานุปตินาตุเมปุญญังปสุตังนาปะกันติ
มาหมู่บ้านครับ เอาโจโจ้เอาไปส่งวัดนะเด้อ
มาเดี๋ยวผมเอาไปก็ได้ครับ
เมื่อกี้ก็ได้เยอะเลยครับ ถือไม่ไหวครับ ก็เลยให้ชาวบ้านเขาเอามาส่งที่วัด ครับ ก็อีกแป๊บเดียวก็เดี๋ยวถึงวัดแล้วครับ ระยะทางก็ประมาณสองกิโลกว่าๆ จากนี้ไปก็ไปถึงหน้าวัดแล้ว อันนี้ถนนเส้นนี้นี่จะไปแก่งกระเบา ถนนเส้นริมน้ำโขงเนี่ย ตรงไปอีกก็เป็นแก่งกระเบา รถวิ่งเยอะครับช่วงเช้าๆนี้ นี่อันนี้เดี๋ยวถ่ายให้ดูบรรยากาศข้างทางบ้าง โอ้บ้านหลังนี้สวยงามมากครับ อยู่ติดถนน นี่เราก็มาถึงหน้าวัดแล้วทีนี้ อันนี้เป็นทางเข้าวัด ทางเข้าวัด วัดศรีทรายทอง วัดพระอาจารย์พร นี่เขียนไว้ ประตูโขงลักษณะไม่เหมือนวัดอื่นครับ จะเป็นสีส้มสีแดง ครับ เดี๋ยวก็จะเอาพวกกับข้าวไปใส่สำรับเตรียมถวายตอนเช้า ไปกันครับทีนี้นี่ก็เป็นกับข้าวกับน้ำที่ชาวบ้านเขาใส่บาตรมาเมื่อเช้านี้ นี่ครับก็ได้ประมาณนี้ครับ เยอะอยู่ครับวันนี้ได้เยอะอยู่ ก็ด้วยแรงศรัทธาของชาวบ้าน พระก็เป็นนาบุญของชาวบ้าน ชาวบ้านก็อาศัยพระ พระเวลาบำเพ็ญเพียรก็ต้องอาศัยชาวบ้าน ในการทำบุญด้วยข้าวด้วยน้ำอย่างนี้เนี่ยก็เป็นการแลกกันครับ ครับ เมื่อกี้ก็เป็นการหยาดน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อยรับพรแล้ว ต่อไปเดี๋ยวก็จะเอาน้ำที่หยาดนี้ไปหยาดต่ออีกทีหนึ่งใต้โคนต้นไม้บ้าง ใต้แล้วแต่เราจะเอาไปหยาดเพื่อให้เป็นสักขีพยานเพื่อให้พระแม่ธรณีให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นสักขีพยานให้ให้นำบุญนี้ส่งให้ถึงแก่บรรดาญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว วันนี้ศิษย์ศรีทรายทองได้มาทำความดีก็ขอให้บุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติธรรมทุกท่านทุกคนเทอญสวัสดีครับ